สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ อยู่กับสวนยางนะคะ วันนี้ก็มาทำงานของเราเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ฝนไม่ตกก็ดีเลยค่ะ ได้ทำงานต่อ แต่วันนี้ยางไม่ค่อยออกเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าหยุดไปตั้งหลายวัน ฝนตกนะคะ ฝนตกสองสามมื้อที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆเนาะ เกิดบ่ได้เฮ็ดงานนะคะ ไม่ได้ทำงาน พอเรามาเริ่มทำงานอีกนะ ยางก็จะไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะ ช่วง เก้าโมงกว่าๆนะคะ สิบโมง ช่วงเช้าๆ ก็จะออกมาหยอดน้ำกรดยางก้อนถ้วยนะคะ วิถีชีวิตของชาวสวนยางค่ะ แต่ละคนแต่ละอาชีพก็มีอาชีพแตกต่างกันไปนะคะ ด้วยภาระหน้าที่แต่ละท่านทุกๆคนนะคะ ตื่นเช้ามาก็ต้องทำงานกันนี่ค่ะ อันนี้ก็จะสูงหน่อยนะคะ สูงหน่อยก็จะได้ยื้อแขนขึ้นมาหยอดน้ำกรดยางก้อนถ้วย แล้วก็คนคนคนให้เข้ากันเลยค่ะ ที่เราแกะออกมาเนาะ เพราะว่าถ้าเราไม่แกะ ถ้าเราไม่แกะก็จะล้นถ้วยนะคะ ก็ต้องแกะออกมาไว้ก่อน พอเรามาผสมน้ำกรดหยดยางลงไป แล้วก็ค่อยเก็บเข้ามาใส่ไว้เหมือนเดิม คืนที่สี่นะคะ ประมาณแปดคืนเนาะ ถ้าฝนไม่ตกค่ะ ก็จะได้เก็บยางก้อนถ้วยเข้าลานยางอีกแล้วค่ะ เมื่อวานก็หว่านปุ๋ยไป ในสวนยางนะคะ ฝนตกมาชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ก็พอดีกับปุ๋ยละลาย ฝนก็ตกไม่ค่อย ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงกลางๆของฤดูฝนแล้วเนาะ หลายพื้นที่ก็น่าจะรอฝนอยู่ ฝนอาจจะทิ้งช่วงนะคะเพื่อนๆ ที่ไหนฝนทิ้งช่วงกันบ้างนะคะ สกลนครนะคะ นิคมน้ำอูน ก็ยังตกอยู่นะคะ แต่ว่าก็จะน้อย ฝนน้อยนะคะช่วงนี้ ก็เดินทำงานไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ กิ่งยางแห้งที่ร่วงลงมานู่นก็จะไปกองไว้นะคะ เอาไว้ใช้ในสวนยางก็คือหุงต้มนะคะ เป็นฟืนหุงต้ม ทำกับข้าวนึ่งข้าวได้หมดเลยนะคะ ก็จะมาทยอยเก็บทำความสะอาดนะคะ ทำหน้าที่ในแต่ละวันนะคะ ทำงานของเราให้ดีที่สุดนะคะ ในแต่ละวันพรุ่งนี้เราไม่รู้นะคะว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ วันนี้ก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะคะ เทลงไปเลยนะคะ กรดหยอดยางแล้วก็คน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 ให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะเอายางก้อนถ้วยที่เราแกะออกมาไว้เนี่ยค่ะ แล้วก็เอาลงไปไว้ที่เดิมกดกดลงไป ให้ยางก้อนยางเข้าแน่นนะคะอันนี้แหละก็เป็นการทำงานในแต่ละวันนะคะ